เย้โฮ welcome to สี่ Gaming นะครับ แป๊บนึงเสียงดังปรับก่อน โอเคฮะวันนี้เราจะมารีวิว skin Yorn กันนะครับผมเป็น skin ใหม่ล่าสุดของมันนั่นเองก็คือ Yorn หน่วย SWAT นะฮะผม ซึ่งบอกเลยว่ามีความเท่มากนะฮะ มันน่าจะเปลี่ยน background ซะหน่อยนะ เพื่อให้มันเข้ากับสีชุดของมันนะครับผมยังคงเป็นพระจันทร์เต็มดวงเหมือนเดิมนะฮะ โอเคเราเปลี่ยนมาใหม่แล้ว กับ skin นี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับว่ารูปทรงมันเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ เริ่มจากดูการแต่งตัวของมันก่อนนะครับผม จากชุดของเทพเจ้านั้นกลายเป็น ทหารที่ดูเท่เท่ในระดับหนึ่งนะครับผมมีที่คาดเป้าเป็นสีน้ำตาลนะฮะพกระเบิดเอาไว้ทั้งหมด 6 ลูกด้วยกัน ซึ่งในเกมมันปาไม่ได้นะฮะไม่รู้จะพกคำเฮียอะไรเหมือนกันนะครับเน้นเท่ไว้ก่อนนะฮะผมใส่หมวก beret ด้วยนะครับผมเท่ติดปีกไว้บนหัวด้วยยัดเข้มีแถมมีตาสแกนเลเซอร์ด้วย คิดถึงนั่นเลยอะไรนะ 9000 อะไรเงี้ยไอที่พลังในเรื่องดราก้อนบอล Z นะฮะบอกเลยว่าเท่มากส่วนคันธนูนั้นก็เท่ครับผมเหมือนกับใช้พลาสติกมาทำนะฮะ ดูไม่ค่อยทนทานเท่าไหร่นัก แต่มันก็น่าจะแบบว่า มีความเท่ของมัน เคลื่อนไหวง่ายในประมาณนี้ ฟับเนี่ยจากคันธนูสีทองนะฮะเปลี่ยนเป็นพลาสติกแทนนะฮะผม <laughs> ไอ้เหี้ยพูดซะเสียทรงเลยป้าบเนี่ยโอ้โหมีความเท่เหลือเกินใส่รองเท้าบูทด้วย เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวลืมบอกราคานะฮะ ตัวนี้นะฮะผมมีมูลค่าทั้งหมด 408 คูปองนะครับผมถ้าเกิดซื้อนะฮะ ตอนนี้นะจ๊ะลดราคาจาก 510 คูปองเหลือ 408 คูปองนะครับผมลดตั้ง 20% แน่6ถึง12 มิถุนายนนี้ไม่ซื้อตอนนี้รับรองคุณจะเสียใจนะฮะสำหรับคนที่ติดตามเฮียเราชอบยอนะฮะผมแนะนำให้หยิบมาเลยนะครับ ไม่ควรพลาดจริงๆนะฮะกับตัวนี้นะฮะโอเคเราไปดูกันในแคมป์ฝึกแล้วกันนะครับว่า skill มันรูปทรงเป็นยังไงบ้างนะฮะ บัก yorn บัก yorn บัก yorn กูอยู่ไหน บัก yorn กูโอเคเจอละ เท่เท่ฝุดๆไปเบยโอเคครับรอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันในเกม โอเคครับตอนนี้ก็เข้ามาในเกมก็โดนกระทุงเครื่องเซเลอร์ไม่สัตว์มา ไม่มีการล้างแค้นเล็กน้อยนะผมโอเคครับสังเกตจาก skill มันได้นะฮะว่ามีความสวยสดและงดงามมากขึ้นเยอะไปเบยนะฮะผมมีการพรางตัวด้วยนะฮะสามารถเนียนเข้ากับป้อมได้นะศัตรูจะมองไม่เห็นนะครับเห็นไหมนั่นไงหายไปแล้วโอ้โหสุดยอดเลยทำได้ไงเนี่ยจะบ้าเหรอไร้สาระจริงๆโอเคครับมาดูกันว่าแบบว่ามันมีความสวยงามขนาดไหนนะฮะของ skill นะผมจาก skill แรกเลยฮะผม จากเป็นสีส้มนะฮะไปเป็นสีฟ้านะผมแทน ซึ่งมีความสวยงามมากนะฮะเห็นไหมจะมีสังเกตว่าจะมีลำแสงที่ติด bug ขึ้นมาด้วย โอ้โห ลูกศรมานี่เหมือนกับไวอะไวจนมองไม่ทันเลยนะผมไม่ใช่แค่สีฟ้าเนี่ยนะผมจะมีสีส้มปนมาด้วยนะฮะสีส้มอมชมพูเลยประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมมีการซอยที่ค่อนข้างไวนะฮะ แล้วทุกอย่างเปลี่ยนเป็นสีฟ้าหมดเลย เห็นไอ้ข้างบนบนหัวไหมฮะจะเป็นสีฟ้าเหมือนกันนะครับผมโอเค มาดู skill หนึ่งกันโดนขึ้นฟ้าปุ๊บฟับ ปั๊บ มันก็เป็นสีฟ้าแทนเฉยๆนะฮะไม่มีอะไรแตกต่างมากมายนะผม ดู ป้าบเรียบร้อยนะฮะโยนปับปับวงพระอาทิตย์ปับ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  จะมีขึ้นมนตาเป็นสีฟ้าล้อมรอบพระอาทิตย์ด้วยทำให้ดูสวยมากขึ้นนะครับเยอะเลยเยอะเลยส่วน ulti นะฮะจากแสงสีส้มนั้นเป็นยังไงสังเกตกัน ว้าว เป็นคลื่นพลัง blaster เลยทีเดียวเชียวแม่งโคตรเท่ดูดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหเรื่องความเท่นี่บอกเลยนะฮะว่าสวยสดและงดงามมากครับผมดู เห็นสีฟ้าแล้วมันตระการตาเหลือเกินนะฮะไม่หยิบก็ไม่ได้แล้วนะผมถ้าเกิดตังเหลือแนะนำให้หยิบเลยนะสำหรับใครที่ชอบยอนะผมรับรองว่าหยิบมาจะไม่ผิดหวังนะฮะไป ฟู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  แล้วก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละรีวิวตัวไงแค่นี้พอจริงป่ะเอาอะไรมากมายวะแต่ก็สวยครับผมถือว่าถ้าเกิดใครชื่นชอบในตัว yorn นะฮะแล้วนี้ก็เป็น skin ใหม่ล่าสุดซึ่งยังไม่มีใหม่กว่านี้เลยนะฮะฉะนั้นถ้าเกิดจะหยิบก็แนะนำให้หยิบไปเลยครับผมโมเดลในเกมก็สวย ผ้านี่ผิวสะบัดช่อเลยทีเดียวเชียวนะฮะแนะนำหยิบเลยตอน warp กลับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะเป็นแค่ skin ระดับ Epic นะฮะถ้าเกิดเป็น Legend แล้วก็มันจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยนะครับผมโอเคครับงั้นก็เจอกันในคลิปถัดไปนะครับรักน้องทุกคนนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวไปโชว์แบกสาวกัน